สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้ไออยู่ที่ SP Center Car สาขาเสรีไทย 64 ด้านในสุดนะคะ วันนี้นะคะไอมีรถอยากจะแนะนำอีกสักคันหนึ่งเป็นโฉมปี 2015 นะคะ กับแบรนด์ Isuzu คันนี้เป็น Isuzu 2.5Z ค่ะ ตัวนี้เป็น X Series นะคะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ Isuzu นะคะ คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Daylight นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้เป็นแบบ LED นะคะ แบบนี้เลย กระจังหน้านะคะจะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ ตัดด้วยวัสดุโครเมียม และก็สีเทาดำแบบนี้เลยค่ะ ตัวฝากระโปรงนะคะก็จะมีสติกเกอร์นะคะของแบรนด์ Isuzu ที่เป็นตัว X Series แบบนี้เลยค่ะ ตัวด้านข้างรถนะคะจะได้เป็นล้อแม็กแต่งเท่ๆหล่อๆแบบนี้นะคะ ขนาดขอบล้ออยู่ที่ R20 ค่ะ ตัวนี้ได้เป็นยาง แล้วก็โช้คช่วงหน้านะคะ ด้านข้างรถนะคะก็จะมีบันไดข้างมาให้นะคะ มีโลโก้นะคะ Highlander แบบนี้นะคะ มีกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวแบบนี้ แล้วก็ครอบด้วยวัสดุโครเมียมค่ะ มือจับเป็นวัสดุโครเมียมนะคะ ในส่วนของภายในแผงประตูด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ X Series แบบนี้ค่ะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสเปคเดิมโรงงานนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ X Series แบบนี้ แล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยค่ะ มีที่วางแก้วให้นะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ แล้วก็แอร์มือหมุนนะคะ หน้าจอรองรับกล้องถอยหลังให้นะคะ เป็นหน้าจอของ Isuzu เลยนะคะ ใส่ CD DVD ได้นะคะ รุ่นนี้ แล้วก็เลขไมล์คันนี้ก็ไม่เยอะด้วยนะคะ นี้เป็น ก้านนะคะ ไฟหน้าเนาะ ออปชั่นต่างๆนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ 110,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้ ด้านหลังนะคะ ตัวเบาะหนังยังตึงๆ แน่นๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยค่ะ มุมมองจากทางด้านหลังไปด้านหน้านะคะ ภายในรถสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีโลบาร์มาให้นะคะ ของตัวรถแบบนี้เลย เท่ๆ ล้อแม็กด้านหลังค่ะ ท้ายรถนะคะก็จะมีนะคะไฟ เบรกทับทิมดวงที่ 3 ให้นะคะ แล้วก็มีไฟแล้วก็มีกล้องถอยหลังค่ะ แล้วก็มีกันชนท้ายให้แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นกระบะไลเนอร์นะคะ ของแบรนด์ Isuzu นะ ช่วงล่างรถค่ะ ใหม่ๆแบบนี้เลย อ๋อค่ะ เบาะคนนั่งฝั่งข้างคนขับนะคะ คอนโซลหน้าค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะมีช่องนะคะ ใส่ของได้เนาะนี่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราชมห้องเครื่องกันเพิ่มเติมนะคะ ห้องเครื่องค่ะ เพจรถนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งๆแบบนี้นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหานะคะ รถไว้ใช้งานนะคะ เป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ปีโฉมปี 2015 แล้วได้ชุดแต่งนะคะที่เป็นตัว X Series แบบนี้นะ หากท่านไหนสนใจรถคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดที่หน้าโปรไฟล์นะคะ จะมีเบอร์โทรให้ติดต่อนะคะ หรือสามารถเข้ามาที่เสรีไทย 64 ด้านในสุดได้นะคะ รับประกันรถตรงปกทุกคันอย่างแน่นอนพร้อมแคมเปญสุดพิเศษให้สำหรับทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ถูกใจคันนี้นะคะ ก็สามารถกดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรข้างล่างนะคะ หรือถ้าต้องการดูรถคันอื่นๆนะคะ ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลย หากท่านไหนถูกใจคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไอได้เลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ